เป็นอีกคู่รักที่ติดโควิดแพ็คคู่ทำให้ต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านด้วยกัน งานนี้ยูทูบเบอร์สาวชื่อดังเบส รักษ์วนีย์และพระเอกหนุ่มตงตง กฤษกร ทั้งคู่เลยทำ YouTube ออกมา โดยมีชื่อตอนว่าซีซั่นนี้เราไม่รอด ติดโควิด-19 กักตัว 10 วันตีกันทุกวัน โดยเบสบอกเล่าให้ฟังว่า ต้องเล่าก่อนว่าคนที่ติดโควิดก่อนคือพี่ตงตง ก่อนจะให้หวานใจมาเล่าอาการป่วยให้ฟัง ส่วนตงตงบอกว่ามีอาการเจ็บคอหนักมาก ค่อยมาหายใจไม่ค่อยออก ก็เลยคิดว่าเป็นแน่ๆ หลังจากกลับมาจากงานวันที่ 20 มีนาคมที่มีอีเวนต์ ตอนนี้บอกเลยเบสนอนทั้งวันไอด้วย พอรู้ว่าเป็นโควิดอาการมันเริ่มมา เริ่มมีน้ำมูก ตัวร้อน ไข้เริ่มมา เอาจริงๆ ตอนแรกคิดว่าไม่เป็น แม้จะเป็นเสี่ยงสูงเพราะพี่ตงตงเป็น คิดว่าตัวเองไม่เป็นเพราะตรวจ ATK แล้วไม่ขึ้น อาการไม่มีเลย จนเป็นก็มีอาการเสียงหายเจ็บคอ เราก็รักษาที่บ้านเพราะเป็นกลุ่มสีเขียว ซึ่งในช่วงที่รักษาตัวต้องกักตัวออกไปไหนไม่ได้ ตงตงก็บอกว่าเล่นเกมดูหนังทำเสื้อ ส่วนสาวเบสนั้นบอกว่าไม่เหมือนหนูเลย หนูจะนั่งมองหน้าพี่ ทำเอาแฟนหนุ่มถึงกับเขินไม่น้อย ก่อนที่เบส รักษ์วนีย์จะตอบคำถามที่หลายคนสงสัยว่า แม่กับน้องชายทำไมไม่ติด เพราะมีบ้านสองหลังอยู่กันคนละหลัง และให้แม่บ้านกลับบ้านไม่ต้องทำความสะอาด และให้พี่ตงตงเป็นคนทำความสะอาดแทน